พระพุทธเจ้าท่านเปรียบโลก วัฏสงสารของเราเนี่ย เหมือนห้วงน้ำใหญ่สาครมหาสมุทร เราทั้งหลายก็ต่างกำลังลอยคอ อยู่กลางมหาสมุทรไม่รู้จะจมตายเมื่อไหร่ไม่รู้จะมีปลามี จระเข้มีปลาร้ายสัตว์ร้ายในทะเลมากิน จมตายเมื่อไหร่ ลอยฟ้องกันอยู่ไม่รู้จักทิศเหนือทิศใต้ไม่รู้จะไปทางไหนแต่ก็ลอยกันขวักไขว่อยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้บังเอิญ ได้ยินเสียงเรียกหรือมองเห็นฝั่งลิบๆเราก็จะมุ่งหน้าไปทางนั้น ถ้าหากยังไม่ตายในทะเล นี่เปรียบในทะเลนะ ถ้ามองเห็นฝั่ง นั้นแสดงว่า เหมือนเรากำลังมองเห็น สัมมาทิฏฐิเบื้องต้น พอเชื่อในใจว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี ชาตินี้ชาติหน้ามีโดยเปรียบโดยเทียบเอาว่าเมื่อวานมี พรุ่งนี้มี ถ้าหากชาติหน้า ไม่มี เราก็ควรจะปฏิเสธพรุ่งนี้ด้วย ถ้ามันคิดไปอย่างนี้นะมันสรุปเอาเองอย่างนี้นะ แต่ในความรู้สึกเรามีความรู้สึกว่า พรุ่งนี้มีแน่นอน